สวัสดีครับแฟนคลับ Zyo Books สาย Forex ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ มีคลิปเกี่ยวกับ Forex มา ให้ชมอีกสักคลิปแล้วกันนะครับ แต่เป็นคลิปที่ สารภาพบาปนะมอบตัวนะว่า หยุดเทรดชั่วคราวแล้วครับ เพราะว่า พอร์ต drawdown เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เลิกแล้วครับ <laughs> หยุดไปสักพักแล้วกันนะ เพราะว่า สู้ไม่ไหวจริงๆครับ Forex เป็นตลาดที่ผมสู้ไม่ได้จริง ตัวนี้ก็โดนไปครับ ซื้อตอนที่มัน breakout นี่เนาะ มัน breakout แบบผมมองว่ามัน วี ซี พี นะ แต่ทะลุแล้วมันลงทันทีเลยครับ ก็ไม่ได้กำไรนะ ตัวนี้ก็ขาดทุนไปแล้วก็ลงต่อเลยซ้ำไปนะฮะ ประวัติการซื้อขายก็เละเทะครับเนี่ย มีกำไรอยู่นะ เป็น auto ครับ เป็น auto ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมตั้ง target price ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็ take profit ให้นะครับแล้ว แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ ขาดทุนมากกว่ากำไรครับเนี่ย ก็เลย หยุดเทรดครับ หยุดเทรดไปนะฮะ ต้องยอมรับว่าตัวเองยังดีไม่พอนะครับ กับการเทรด forex นะ เดี๋ยวจะต้องหาอะไร เรียนรู้ เพิ่มเติมอีก เยอะเลยครับ ถ้าอยากจะเอาดีใน สนามนี้นะฮะ ปัญหาที่ผมเจอคือ อย่างแรกเลยนะ ผมโดน stop loss บ่อยเกินไปละอันดับแรกเลยนะ stop loss บ่อยเกินไป เงิน ทุนหายไปไม่มากหรอกแต่ว่ามันก็ ทำให้ใจหายเหมือนนะ ใช่ไหม ใจหายที่มัน ไม่โตเลยครับ คือ สมมุตินะ กำไรหนึ่งบาทแต่ขาดทุน ห้าบาทเนี่ย <laughs> กำไรหนึ่ง กำไรสองบาทขาดทุนห้าบาทเนี่ยคือ reward น้อยกว่า risk จริงๆจำกัด reward ให้สูงกว่า risk นะครับ แต่ว่าพอจริงๆแล้วเนี่ย risk มันก็พอเทรดจริงอะนะ risk มันก็ดันก้อนใหญ่กว่า reward นะฮะ ผลมาจากการ stop loss ที่ ทีและเยอะเกินกว่าการ take profit ครับ พูดง่ายคือ win rate ต่ำมากครับ win rate ต่ำมากก็ทำให้ต้องเป็นผู้แพ้ไปครับ ก็เดี๋ยวยังไงซะ ถ้า ถ้าผมแบบ หยุดไปสักพักหนึ่งแล้วก็ ถ้าอะไร ถ้าเกิดความครึ้มใจจะมาเทรดอีกทีแล้วกันนะครับ มาดูตัวที่เหลือบ้าง เออเนี่ย มันจะมีช่อง leaderboard นะครับ leaderboard เนี่ยนะ เอ่ จะมี พวกเนี้ยที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็น กำไรนะครับ เข้าแค่กำไรรวมกันนะครับขาดทุนเขาไม่ไปถัวนะดังนั้นเนี่ย คนที่กำไรเยอะๆเนี่ย ไม่แน่นะครับบางทีขาดทุนอาจจะมากกว่าก็ได้นะอันนี้ต้อง ต้องเป็นการมองในแง่ของคนองุ่นเปรี้ยวไว้ก่อนนะแต่บางทีเขาอาจจะเก่งจริงก็ได้นะ เช่นคุณคนไทยก็จะมีคุณไมไมพีเนี่ย ไมเป็นผู้หญิงเว้ยนะ อ๋อเขาเทรด binary นี่แหละอ๋อนะฮะเนี่ย ก็ดูดูคนไทยนะครับคนไทยก็เก่งเยอะนะครับ คนที่เทรดอยู่เมืองไทยแล้วกันไมพีเก่งนะเนี่ย คุณนาธานวายเออผู้หญิงนะเนี่ยนะ แอนเจลเคผู้ชายนะฮะ จูเลียนที นะฮะ เหล่านี้ก็เป็น คนไทยครับหน้าตาก็ไทยนะแล้วเนี่ย ได้กำไรดีนะครับ ตั้ง หกหมื่นเก้าพัน เหรียญในสัปดาห์หนึ่งครับก็ถือว่า เก่งนะครับเป็น เป็นล้านใช่ไหมโอ้โหเจ๋งจริงนะฮะ เทรดด้วยวิธีอะไรวะเดี๋ยวต้องศึกษาดูนะฮะ น่าสนใจน่าสนใจ จากที่ ผม ลองเทรดดูแล้วนะ ผมว่าโอกาสก็มีมากนะโอกาสกำไรก็มีมากเพียงแต่ว่า ผมยังจับจังหวะไม่ได้ว่าตรง ว่า มันคล้ายกับผมพยายามไป แย่งเศษเหรียญก็แล้วแย่งไม่ทันนะครับ <laughs> กลายเป็นโดนกระทืบแทนมันนี้นะหรือมันว่า วิ่งไป ตัดเก็บเหรียญตัดหน้ารถสิบล้ออ่ะ <laughs> แล้วก็ แล้วก็ โดน รถขยี้ไปนะครับต้องหาทางดีนะที่ว่าการเทรดมันเหมือนกับ เรามีหลายชีวิตอะนะ โดน stop loss ไปก็กลับมาใหม่ได้ก็เป็นอะไรที่ ต้องเรียนรู้ต่อไปครับถ้าอยากจะเอาดีอย่างนี้นะแต่ตอนนี้ผมก็ ไม่ค่อย ที่จะจริงจังมันเท่าไหร่นะก็ต้องบอกตรงๆว่าไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ก็แค่ เข้ามาเพื่อเรียนรู้เท่านั้นแล้วก็พบว่า ตัวเอง สู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะพยายาม หา วิธีการเทรดและกันจะจะทำยังไงให้ได้เงินใน ในสาย ใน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 ตลาดนี้นะครับยอมรับว่าหินจริงสำหรับผมนะฮะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เบื้องต้นละกันว่าการแอบเล่นครั้งนี้ของผมนะการแอบเล่น forex ของผมครั้งนี้ พ่ายแพ้ โดยหมอไม่รับเย็บเลยนะฮะ เดี๋ยวยังไงถ้า ผมเข้าเทรดอีกครั้งจะทำคลิปให้ท่านชมทีละกันนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ